ครับสวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีนี่ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับที่โปรดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีที่โทรมาสั่งโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรี ที่มาเที่ยวค่ายที่มารับนกเองก็ขอขอบคุณครับนี่ครับ ที่คอมเมนต์มาที่โทรมาสอบถามที่โทรมาปิดครับที่โทรมาคุยก็ขอบพระคุณครับนี่ครับ เอฟ ซี บอกโอ๊ก อยากเห็นนกกรงรวมตังว่ามีเยอะมีน้อยต่อจริงหรือไม่ต่อจริงโม้หรือเปล่าหรือยังไงครับผมบอกโอ้ยไม่ต้องกลัวครับผมไม่ได้โม้ครับ มีก็ว่ามีไม่มีก็ว่าไม่มีครับนี่ครับก็มาดูครับ นี่ครับต่อจริงโอนจริงส่งจริงครับไม่ได้โกหกหลอกลวงครับนี่ครับ ไม่ต้องกลัวครับนี่ตัวไหนตัวนั้นครับกรงปกทุกตัวครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดูครับที่ต่อไว้นกเฉลยครับ นี่ครับนกเฉลยสวยๆครับนี่ครับนี่ครับ ไม่ได้ว่าไปหามดเท็จโกหกครับนี่ครับมาอยู่ในกรงนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับบินอยู่นี่ครับนี่ครับนี่ครับนี่นี่ลายสวยๆนี่ครับนี่ครับนี่หางยาวๆครับนี่ ครับนี่ครับมีครับไม่ใช่ว่าว่าไม่มีครับนี่บินอยู่นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ ไม่ได้โกหกหลอกลวงครับนี่มีก็ว่ามีไม่มีก็ว่าไม่มีครับไม่ไปโกหกมดเท็จครับ ก็ เสียงดีก็ มีหลายตัวครับนี่ครับหรือจะเอาไปปล่อยก็ได้ครับหรือจะซื้อไปไว้ฟังครับราคาไม่แพงครับนี่ครับ ก็ปนกันไปครับบางทีก็มีริวตันมั่งริวเฟืองมั่งกุกสองกุกครับก็ปนกันอยู่ในนี้ครับก็ ตัวไหน บางทีก็มีคูณอยู่ในนี้ก็มีครับก็ต้องไปวัดดวงเอาครับนี่นกวัดดวงที่ต่อได้มาครับนี่ครับบางทีผมก็ ทำตำหนิไปมั่งบางทีก็ไม่ได้ทำครับ บางทีก็ลืมบางทีครับได้มาก็เอามาใส่ใส่ไว้นี่ครับ ก็แบ่ง เอฟ ซี ครับนกกรงรวมนก สวยๆนี่หางยาวๆครับนี่ครับก็ ถ้าซื้อ กี่ตัวก็ได้ครับก็ค่าส่งต่างหากครับนี่ครับถ้าซื้อกับผมสิบตัวผมแถมสองตัวครับนี่ครับก็ตัวละห้าสิบบาทครับนี่ เอฟ ซี จะดูได้ชมครับเอาไม่แพงครับเขาขายตัวร้อยตัวแปดสิบแต่องค์นกเขาใหญ่เรียตัวห้าสิบบาทพอครับนี่ซื้อสิบแถมสองครับนี่ครับจัดโปรอีกแล้วจัดโปรครับ นี่ครับนี่ครับชอบครับชอบให้ได้เยอะๆครับจะได้คุ้มค่าส่งครับนี่ครับก็มีครับไม่ได้ว่าไม่ได้มีครับนี่ครับต่อจริงครับนี่โอนจริงส่งจริงครับนี่ครับสวยๆครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ ครับก็นี่ไปวัดดวงเอาครับนี่ครับ แถวกรุงเทพแถวบ้านเราก็ค่าส่งห้าร้อยปกติครับนี่แถวใต้ก็จะแพงหน่อยพันหนึ่งครับครับก็ โทรมาสอบถามโทรมาคุยได้ครับก็อย่าลืมโปรดติดตามวงนกเขาใหญ่ลพบุรีครับนี่ โอนจริงต่อจริงส่งจริงครับนี่หรือจะเหมาแล้วก็ได้ก็มีประมาณเกือบ สามสิบโตครับสามสิบตัวครับ นี่ถ้าเหมาเลยเอาตัวสี่สิบบาทครับนี่ นี่ครับก็แถมครับ สิบตัวแถมสองตัวครับนี่ก็ราคาคุยกันได้ ซื้อไปทำบุญซื้อไปปล่อยครับ นี่ครับ ปล่อยนกปล่อยครับปล่อยนก ทำบุญทำทานครับนี่ครับ เอาโชคเอาลาภครับนี่ครับ หรือวันกงวันเกิดอะไรก็ได้ครับหรือวันถูกหงถูกหวยอะไรก็ว่าไปครับก็มีครับนี่ครับไม่ใช่ว่าโมโกหกมดเท็จครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ ครับโอนจริงส่งจริงครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับ สวัสดีครับ